โรคไตถึงจะน่ากลัว แต่ถ้าทำแบบนี้แล้วก็ไม่น่ากลัว
ใช่ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
อยากให้คุณหมอสื่อสารกับพี่น้องชาวบ้านนิดนะว่า ทำยังไงเราจะช่วย ลดภาวะ โรคไตให้มันลดลงลดลงในอนาคตได้ครับ
ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าภาวะโรคไตเสื่อมเนี่ยก็คืออันดับ2อันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยอันดับ1ก็คือเกิดจากเบาหวานอันดับที่2ก็คือเกิดจาก โรคความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ให้ดีสุดก็คือลดการเกิดโรคเนี่ยคือเราต้องมา ควบคุม การรักษาเบาหวานความดันให้คนไข้ได้รับ ประโยชน์มากที่สุดก็คือ factor ปัจจัยด้านคนไข้เองก็คือเรื่องของการคุมอาหารเรื่องของการออกกำลังกายการใช้ชีวิตการใช้ปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของยาให้คนไข้เข้ารับถึงการบริการรักษาเบาหวานความดันได้ดีขึ้นครับซึ่งปัจจุบันก็คือ การรักษาเนี่ยคนไข้จะต้องมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเช่น อย่างเช่นโรคเบาหวานเนี่ยปรับ เจาะระดับน้ำตาลเองที่บ้านวัดความดันเองที่บ้านในโรคความดันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากจะช่วย ถ้าเกิดเราทำได้ก็จะเป็นสิ่งปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันทำให้คนไข้ ชะลอการเกิดโรคไตเสื่อมได้ในอนาคต
ก็ เป็นการแสดงให้เห็นถึงนะครับว่างานของสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั้น ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคเร่งด่วนอุบัติเหตุแต่ณวันนี้ก็เป็นเรื่องโรคเรื้อรังนะคุณหมอนะโรคเรื้อรัง ซึ่งเกี่ยวเนื่องมาจาก ความดัน เบาหวาน ผ่านไปเป็นไตแต่วันนี้แม้ว่าน้ำมันจะล้นท้นท่วมขึ้นมานี่ เราพร้อมและเราเตรียมการไว้แล้วใช่ไหมครับลองเล่าให้ฟังครับ
กรณีเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับเป็นตอนนี้ก็จะท่วมขยับเข้ามาในภาคกลางคราวนี้ก็จะมีปัญหากับคนไข้กลุ่มหนึ่งก็เป็นคนไข้ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่จะต้องล้างไตทางหน้าท้องนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ คนไข้ที่ไม่ต้องเดินทางไปรับน้ำยานะครับสปสช.ก็ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลนะครับร่วมมือกับทางองค์การเภสัชกรรมและไปรษณีย์ไทยเนี่ยเอาน้ำยามาให้คนไข้ถึงที่บ้านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนไข้ไปนี่ก็จะ มีความเสี่ยงในเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้เราเดินทางมานะครับสปสช.ไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้เรามาเป็นทีมนะครับแล้วก็มากับคุณหมอด้วยเนาะนะครับแล้วก็เข้าไปเยี่ยมคนไข้ที่บ้านไปถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปเห็นกระบวนการขนส่งน้ำยาเนี่ยจากต้นทางนะครับโดยไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็ขนมาถึงที่ไปดูว่าเก็บสต็อกเป็นยังไงน้ำท่วมถึงไหมนะครับแล้วก็ยังได้รับน้ำยาที่มีคุณภาพเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
ครับ
เราจะช่วยคลายทุกข์ให้
ประชาชน
ประชาชน ก็ในส่วนของไปรษณีย์ไทยซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเนาะ วันนี้เรามีส่วนมาเกื้อกูลกับสปสช.และก็ท้องถิ่นท้องที่ยังไงครับ
ครับในส่วนของกิจกรรมในการนำจ่ายน้ำยาล้างไตนะครับ เดิมนะครับเป็นกิจกรรมเป็นภาระของ บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ตอนหลังเรามีบริษัทลูกนะครับคือบริษัทไทยบิวนะครับเข้ามาช่วยเสริมนะครับ
อ๋อ
ก็นำจ่ายก็คือมาดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ของทั่วประเทศนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมในพื้นที่ของ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอำเภออินบุรีนะครับ ครับทางไปรษณีย์ก็วันนี้ก็จัดทีมงานเข้ามาสนับสนุนนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการส่งสิ่งของอย่างอื่นนะครับเหมือนภารกิจปกติการส่งเอกสารส่งสิ่งของอย่างอื่นเนี่ย แม้กระทั่งเกิดภาวะอุทกภัยอย่างนี้ฮะไปรษณีย์ไทยก็ยังให้บริการตามปกติอยู่นะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ
คือเรามีความพร้อมตรงนี้เนาะ
พร้อมครับพร้อมครับ
หมายถึงว่าเราต้อง MOU หรือเรายังไงให้กับสปสช.
ครับ อันนี้ทางบริษัทลูกเรานะฮะไทยบิวเนี่ยเป็นทำเป็นผู้เป็นบริการที่ผูกพันกันอยู่แต่ต้นแล้วนะครับโดยผู้จัดการใหญ่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ เพราะเมื่อก่อนนี้
มาร่วมด้วยนะครับ
ส่งยาใช่ไหมก็ใช้ไปรษณีย์อยู่เห็นอยู่ครับเนาะ
ครับ ครับ ครับแล้วเราก็ถ่ายงานออกไปนะครับ
ทั้งส่งเรื่องของน้ำยาล้างไตนะครับ ส่งยาฟาวิพิลาเวีย ส่งหน้ากากอนามัย ส่ง ATK แล้วก็เวชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโควิดทั้งหมด อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางบริษัทไปรษณีย์ไทย แล้วก็บริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่น ครับเราบริการภาครัฐแล้วก็เอกชนครับ
ครับ
ไปรษณีย์ไทย
เต็มใจช่วยพี่น้องประชาชน
เต็มใจ พี่น้องประชาชน
ใครเนี่ย
CEO หนูเอง
โอ้ <laughs> เอาผู้ใหญ่มาเล่นแล้ว
เราเอาชนะธรรมชาติไม่ได้แต่เรา
รับมือกับมันได้
<laughs> แล้ววันนี้ก็ทำให้เห็นแล้ว นะครับคุณหมอบอกว่าไม่ได้มาแค่คนเดียว ก็ชี้เห็นว่านะครับ งานหนึ่งงานเนี่ยเราต้องผสานความสามัคคี ผลงานสำเร็จมันจึงจะเกิดขึ้นนี่ก็เป็น ไปรษณีย์ไทยนะครับ คุณหมอโรคไตแล้วก็คุณหมอเอก สามท่านนี้จะจับมือกัน ฉีดมือคุณหมอไตหมอไต ฉีดมือคุณหมอเอก มาละ เนาะ เมื่อกี้ค่าโควิดแล้วจับกันแล้วจับกันเลย เอาเลยครับจับกันเลยฮะ
Everybody, are you okay?
Yes, yes, yes. หมอเอกท่านเก่งกาจในเรื่องของการ ดูแลปากฟันผู้พี่น้องนะครับ แต่หมอเอกเพิ่งจะรู้จักว่าวันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมครับ
ครับ
วันก่อนไปอยุธยาหมอเอกกินนั่นเข้าไปไม่รู้กี่กิโลแล้ว เพิ่งไปใช่ ละมุดแต่เพิ่งมาเจอต้นของมัน ใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นว่า ความชำนาญของแต่ละคนนั้นมันแตกต่างกัน ของท่านนี่บุกน้ำ นะฝ่าคลื่นกว่าลม
ครับ
ทางขรุขระท่านไปได้เพราะท่านชำนาญบนฟ้านะแต่พาหมอเอกไปทำไม่ได้ใช่ไหมหมอเอกจะนั่งบริหารนี้ได้
ครับ
แต่ท่านอย่างคุณหมอนี่ถ้าเกิดให้ไปรักษาโรคปวดท้องได้ไหมครับ
ได้บ้างไม่ชำนาญ
<laughs> พูดซะค่อยเลย
ที่สุดเราก็สู้กับธรรมชาติได้
พี่น้องบ้านเนี้ย
เต้นเบาจัง
ก็ขาดความบันเทิงไปนานนะครับ วันนี้ เรามีหมอรำมาให้ดูคณะเอกบันเทิงศิลป์ อยากดูไหมครับ อยากดูไหมครับ ได้ นี่มาเลยครับ วันนี้สนุกดีจริงได้มาเมืองสิงห์เมืองสิงห์บุรีนับว่าโชคดีเพราะว่าแดนนี้มีบรรพชนหลักชาติยิ่งหลายฝังใจฝังร่างของตนชาวไทยทุกคนดูบรรพชนคนสิงห์บุรี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ